ดูออกไหมคะว่าเมนูอะไร สาหร่ายทอดแบบเกาหลีค่ะ เดี๋ยวมาสุจะพาเพื่อนๆไปลองทำนะคะ มันจะวุ่นวายวุ่นวายหน่อยนะคลิปนี้ ก็จะมีทั้งคนช่วยทำแล้วก็คนช่วยกินนะคะ กลางคลิปนะมาสุจะมีวิธีลัดนะคะทำสาหร่ายแบบฮาๆให้ลองดูนะ แล้วก็จะไม่บรรยายเยอะนะคะ คลิปนี้ลองไปติดตามชมกันค่ะ ก็จะมีวัตถุดิบแค่2อย่างหลักๆนะคะ ก็จะมีแค่ใบเมี่ยงญวน อันนี้นะคะ ซื้อเป็นแบบแผ่นกลมๆมานะ แล้วก็สาหร่ายแผ่นนะคะ แล้วก็สาหร่ายแผ่นอันนี้แค่นั้นเอง เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะ เราเตรียมน้ำเปล่าไว้เพื่อจะชุบใบเมี่ยงญวนนะคะ แล้วเราก็ต้องมีสาหร่ายเกาหลี
เสร็จแล้วเราก็เอาสาหร่ายวางลงไปนะจ๊ะบนแป้งเลย
ตกลงอะไรวางบนอะไรก็ไม่รู้
สาหร่ายวางบนแป้ง
ตกลงเขาเอาแป้งวางบนสาหร่ายไม่ใช่เหรอ
แล้วเราก็กลับด้านอย่างนี้ก็ได้ไง ฮะ ได้ เสร็จแล้วก
แค่นี้นะคะเราก็ไปผึ่งให้แห้งค่ะ
็ เดี๋ยวเราจะไปผึ่งแห้งเสร็จแล้วเราจะมา
แต่ตรงนี้มันไม่มีอ่ะ
ไม่เป็นไร
อันนี้เราเอานี้ไว้ก่อน แล้วเราก็ค่อยเอานี้ไปชุบลอง
เธอชอบทำให้เราแบบว่าสับสนน่ะ
เราก็มันคือครั้งแรกของเราเข้าใจปะ เราก็ไม่รู้หรอกว่าอะไร
เอาสาหร่ายวางลงไป เสร็จแล้วเราก็เอาแป้งวางลงมา
ชุบน้ำกัน
แล้วก็มาปะกันแหมแบบนี้นะ
เราก็จะผึ่งให้แห้งนะคะ สาหร่ายของเรา วิธีรัดของสาหร่ายอบ ปิวจ้า ติดจ้า สาหร่ายเริ่มแห้งก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปตัดเป็นชิ้นๆกัน พอดีสาหร่ายมันจะยังไม่แห้งมากนะคะ เวลาตัดมันก็เลยจะหนืดๆนิดนึงนะ แบบนี้ค่ะ มันจะติดติดแป้ง เพราะว่าใบเมี่ยงญวนมันค่อนข้างจะเหนียว ถ้ามันไม่แห้งอ่ะ มันจะตัดยากนะคะ พอดีว่าคนกินเขารีบไง มาสุก็เลยต้องตัดเลย แล้วก็มาผึ่งให้แห้งอีกแป๊บนึง พอผึ่งแห้งดีแล้ว แล้วเราไปทอดกันค่ะ
อากาศเย็นมากเลยนะวันนี้
เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมค่ะ แล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ แรงลงแล้วค่ะ ยังไม่ทันจะปรุงรสเลย มาสุก็จะโรยผงปาปริก้าลงไปนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติ หรือถ้าเพื่อนๆชอบก็เป็นเกลือป่นก็ได้นะคะ โรยไปนิดๆนะคะ
อร่อย
ฝากอีกหนึ่งเมนูนะคะสำหรับสาหร่ายทอดแบบเกาหลีนะคะ ลองทำกินฟินกันดูนะ เป็นอาหารทานเล่นได้สำหรับวันหยุดของเรา เดิมนะคะ มาสู่ฝากกดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้มาสุด้วยนะคะ อยากให้ลองทำเมนูอะไรใหม่ๆ คอมเมนต์มานะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ